สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดู ตู้ล๊อคเกอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะนำมารีโนเวทนะคะ นำมาขัดแล้วก็พ่นสีใหม่ค่ะ มือสองสภาพดีนะคะตู้ นำมาขัดแล้วก็พ่นสีใหม่ค่ะ ใช้กิจกรรม สามารถใช้ประโยชน์ภายในวัดได้นะคะ เดี๋ยวทางเรา จะมาให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนทำเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ